นี่ค่ะ ทอดใหม่ๆเลยค่ะ
อุ้ย
<laughs> และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. ค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ
ครับ
ก็เป็นเมนูลุงคริสขอมาค่ะ ก็อยากกินนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอยู่เชียงใหม่ป้าเพชรจะทำบ่อยมากนะคะ ก็คือเมี่ยงหมูกรอบซอส โคชูจังนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ
กินกันนะครับ
นี่ค่ะ ทอดใหม่ๆเลยค่ะ โอเคค่ะ มากินด้วยกันโอ้โหป้าเพชรเอาตรงนี้กรอบ โอ้โห นี่ขนาดชิ้นเล็กนะคะพอไปได้หมูชิ้นเล็กมาป้าเพชรไม่อยากเอาแบบใหญ่ๆมาค่ะ ก็เลยแบบว่ากะแบบ มันเวลาต้มเสร็จแล้วเราก็มาผึ่งลมหรือว่าแช่ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีเตาอบอย่างป้าเพชรซี่นะคะ หรือผึ่งแดดก็ได้ แดดช่วงนี้ดีเหลือเกินแต่วันนี้ครึ้มหน่อยค่ะ
อุ้ย
เลิศ อันนี้น้ำจิ้มก็ผสมให้ดูแล้วนะคะ ใครไม่อยากผสมกับป้าอย่างป้าเพชรซี่นะคะ ก็ใส่ในซอสพริกก็ได้ค่ะหรือไม่ก็ น้ำอะไรนะกระเทียมดองแค่นั้นนะคะ กรอบ ผักก็มีผักกาดขาว ผักอันนี้จะเข้ากันค่ะ เขาเรียกผักอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นผักกาดอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ต้นหอม ไม่มีผักชีค่ะวันนี้ เพื่อความสวยงาม <laughs> นี่ค่ะ คือ for beautiful อ่ะ when we are present
Mm-hmm.
แต่กินโคตรลำบาก eat so hard เลย <laughs> but for present good ไง แต่กินลำบากลำบากนะ สังเกตไหมคะคนที่เขากินนะเนาะ นู่นบางคนไปตั้งอยู่หน้ากล้องเนี่ยค่ะ จะกินทีลำบากมากอะ แต่เพื่อความสวยงาม
Natural.
จะเอากินง่ายหรือจะเอาเพื่อความสวยงาม เลย
Cannot fake. We are what we are. Mm.
กินลำบากเหลือเกินไปซอสก็อยู่ไกลๆอย่างเงี้ย มีถ้วยหนึ่งให้ลุงคริสค่ะ <laughs> เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะเนี่ย เป็นเมนูแบบว่า กินเล่นแล้วคุยกันกับเพื่อนก็ได้นะคะ ออเดิร์ฟก็ได้ กินเป็นเมนูหลักก็ได้ eat เป็นดินเนอร์ก็ได้ can เป็นท็อปปิ้งแทนเป็นออเดิร์ฟ anything
Can breakfast, can midnight snack.
ใช่ eat and talk with friends ก็ได้ กินแล้วก็คุยกับเพื่อน เนี่ยดีค่ะ มันแบบว่าได้กินผักกันด้วยค่ะ และซอสนี่ก็ทำง่ายค่ะ ซื้อมา กระปุกสีแดงๆค่ะ เรามาใส่ซอสพริกเพิ่ม มันจะได้ตักกินง่ายเพราะของเขามันเหนียวเนาะ มันเหมือนเป็นครีมเลยอะ เรามาผสมค่ะ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะแฟนทางบ้าน มีซอส อะไรนะ สามรสด้วยนะคะ ซอสซีฟู้ด
I want to try this.
อือฮึ ยามองเลิฟ
From เกาหลี
ผักกาดเกาหลี
Mm-hmm.
ถ้าจะให้กรอบต้องแช่น้ำแข็ง
This was อร่อย
เนาะ
Mm. What's the name?
ซอสโคชูจัง
โกชูจัง
โคคอควายอะ
Mm.
มีต้นหอมเลยเนาะ
Mm-hmm. Mm.
เห็นในข่าวอันนั้นน่ะสงสารว่ะ You remember ที่ I show you อะ show you in the video before
Which one?
ที่ Anaconda ที่ the guy swimming in the Amazon น่ะ แล้ว see big anaconda
Mm-hmm. Yeah.
him dead แล้ว
Ah, yeah.
เออ งูตัวนี้ตายแล้ว
Why? How he die?
Have some YouTuber ไป make content และ kill them แล้วก็มา take picture show ทุเรศมากเลยอะ
What?
บอกลุงคริสว่าลุงคริสจำได้ไหมเมื่อรู้สึกจะเกือบเดือนแล้วล่ะค่ะ ที่เขาบอกว่าค้นพบ <coughs> สารคดี ค้นพบอนาคอนดาตัวใหญ่ที่สุดค่ะ ในป่าอเมซอนกำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำอเมซอนนะเขาก็ลงไปถ่ายไปเฟรมนางก็ว่ายของนางไป ทีนี้พอข่าวออกไปค่ะ พอเขาเหมือนเขาโชว์ในทีวี หรือว่าโชว์ในสารคดี มีคนไปทำคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็ไปฆ่ามัน แล้วก็เอามันมาพาดคอถ่ายภาพ <coughs> กลายเป็นมันตายไปแล้ว
The YouTuber kill him or what?
เออ อุ้ย กิ้งลงคอ
Don't understand why people always have to kill the animals. Hmm?
ไม่ได้บอกว่าฆ่ามันทำไม
Make them powerful or what? No.
ฆ่ามันแล้วก็ไม่กินมันค่ะ คือฆ่าแบบเพื่อความสนุกเนี่ย ถ้าเกิดบ้านเราเนาะบาปนะคะ จริงนะคะ ถ้าเป็นอาหารเนี่ยไม่เป็นไร คือคุณฆ่าแล้วคุณไม่ได้ทิ้งมันร่างมัน คุณเอามาต่อชีวิตคุณนะคะ แต่ถ้าไปฆ่าแบบนี้เพื่อความสนุกอะ่ะ คือเหมือนไปรังแกมันอะ่ะ แล้วก็ถ่ายภาพ หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ ชีวิตหนึ่งชีวิตเนาะ ก็ มนุษย์โลก มันหลากหลายเนาะ
Small balls.
หำเล็ก คือบอก small ball ถ้าบ้านเราก็หำเล็กอะไร ว่าจะเสีย อย่าง
I never killed an animal. Am I? Because I have big balls.
คือบอกไม่เคยฆ่าสัตว์นะคะลุงคริสไม่เคยนะคะ เคยครั้งหนึ่งเนาะที่ you kill snake อะที่เอกลัว
Hmm.
ลุงคริสโกรธ you fucking angry me อะ
Yeah.
ลุงคริสแบบโกรธป้าเพชซี่มาก คือป้าเพชซี่เห็น อุ้ยมันแกล้งนอนค่ะ แฟนทางบ้าน ป้าเพชซี่ย้ายมาแรกๆเมื่อปีที่แล้ว you remember last year มัน look like มัน sleep นะคะ มันเหมือนมันแกล้งนอน มันแกล้งนอน เหมือนมันแบบมันทำเขาบอกว่างูเนี่ย เล่ห์เหลี่ยมเยอะมาก ซิกแซกมากเลยนะ snake เนี่ย ใช่ค่ะงูนี่เล่ห์เหลี่ยมเงี้ยเหลี่ยมและฉลาดเขาบอกว่าให้แข็งแกร่งเหมือนอะไรนะ แล้วก็ฉลาดเหมือนงู งูฉลาดนะคะ งูเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะคะ แฟนทางบ้าน มันมี ป้าเพรชชี่อ่านเจอที่ไหนวะ คำผิดหรือเปล่านะเขาบอกว่าให้คล่องแคล่วเหมือนนกอินทรี หรืออะไรนี่แหละและให้ฉลาดเหมือนงู เนี่ย งูมันฉลาดป้าเพรชชี่ไปตรงเล้าเป็ดเนาะตอนนั้นเนี่ยหญ้ามันเยอะมันเป็นช่วงหน้าฝนป้าเพรชชี่ก็เห็นอะไรขาวๆแล้วเดินมากับลุงคริสก็ดีเราใส่ผ้าใบ ป้าเพรชชี่เดินจะเหยียบมาแล้วนะฮะเฮ้ยทำไมอะไรขาวๆวะเฮ้ยแล้วก็ป้าเพรชชี่ก็บอกเฮ้ยงูตายก็บอกเงี้ยงูตายก็เรียกลุงคริสมาลุงคริสลุงคริสมาดูนี่งูตายพอสักพักก็เอาไม้เกี่ยวอุ้ยมันอย่างนี้เลยมันเตรียมจะฉกเลย อันนี้ก็กลัวทีนี้ป้าเพรชชี่ก็ให้ลุงคริสตีลุงคริสบอกว่าอุ้ยถ้าจะฆ่าต้องฆ่ามันอย่าให้มันทรมาน ป้าเพรชชี่ก็บอกว่าเอ้าก็เอาไม้ตีเอาไม้ให้ก็ทะเลาะกันนะฮะทะเลาะกัน คือป้าเพรชชี่เอาเสียมให้ลุงคริสตีตีป้าเพรชชี่ก็กลัวไงคือเป็นคนกลัวอยู่แล้วอ่ะกลัวงูมากเลยนะคะกลัวงูมากอ่ะกลัวงูแบบ คือสิงโตเสือเราไม่ค่อยเจอฮะแต่งูเนี่ยมันเจอบ่อยอ่ะเพราะเราอยู่กลางทุ่งนาค่ะมันจะกลัวมากเลย นี่ลุงคริสก็ ทะเลาะกันอ่ะคือแกไม่เอาเสียมแกบอกมันจะทรมานแกจะถ้าแกจะฆ่าแกจะต้องทีเดียวจบให้มันจบเลยลุงคริสก็เดินไปเอาผ้าเนาะ ป้าเพรชชี่บอกไม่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 ต้องเพราะเวลาลุงคริสฟันลงไปอย่างเงี้ยมันจะเดี๋ยวมันหัวมัน คือเราเคยเจอเรื่องเล่าของ สมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรื่องเล่าอันนี้เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้ลุงคริสก็แบบว่าถ้าจะนั่นก็ต้องให้มันทีเดียวอย่าไปให้มันทรมานลุงคริสบอกอย่างเงี้ยถ้าจะให้ฉันทำหรือเธอจะทำเองลุงคริสก็จะเดินหนีเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ อุ้ยแต่มันแกล้งตายอ่ะถ้าป้าเหยียบนี่มันฉกเลย มันดูเซมัน dead อ่ะ แต่มันไม่ dead อ่ะมัน
They faked the dead.
มัน fake ค่ะ ฉลาดมาก นี่ก็เลย ทีเดียวมันก็ดิ้นโอ้โหย ทำไมป้าซี่ไม่อยากให้ฟันหัวเพราะว่ามันมีเรื่องเล่าสมัยก่อน มันมีชายคนหนึ่ง อันนี้มันเพราะสมัยก่อนไม่มีทีวีเนาะคนโบราณโบราณก็จะชอบเล่า เรื่องนู้นนี้ให้ลูกหลานฟัง เขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ย เป็นแม่น้ำ ก็คือไปทำนานี่แหละแล้วก็แม่บ้านเขาอะอยู่ตรงแม่น้ำไปเจองูเห่า แล้วก็ เหมือนเอาเสียมมาสับคอมันทีเดียวนะคะเพราะว่ามันแม่นแล้วก็เอาหัวมันโยนลงน้ำ กลางคืนมาแกก็มานอนตาดลงตรงระเบียงตรงรับลมตรงแบบเพราะว่า มันมีอะไรยื่นออกมาตรงแม่น้ำตอนเช้ามาแกไม่ตื่นเลยทีนี้เขามาเห็นน่ะหัวอีที่แกสับอะงูเห่าอะมากัดตรงนี้แกคาอย่างนั้นเลยทั้งที่หัวมันขาดนะ แกก็ได้ยินเสียงดังจ้อม จ้อมจ้อมนะไอเมียแกมันเหมือนพยายามจะขึ้นมาแล้วเหมือนล่วงเหมือนล่วงเหมือนล่วงอย่างเงี้ยเหมือนมันพยายามจะขึ้นมาอันนี้เรื่องเล่านะไม่รู้มันจะขึ้นมาได้ยังไงวะน่ะมีแต่หัว แต่เขาบอกว่าแกตายแล้วมันก็กัดอยู่ตรงเนี้ย น่ากลัว เดี๋ยวอธิบายให้ลุงคริสฟังก่อน Yes about that
And how do you think the snake can go up?
ลุงคริสถามว่าอ้าวแล้วงูมันขึ้นไปได้ไงมันมีแต่หัวมันจะเลื้อยพันอะไรขึ้นไป ก็มันเป็นเรื่องเล่ามันเป็น story ไง มันเหมือนมันเป็นเรื่องเล่านะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่าเพื่อให้เด็กๆแบบว่าไม่ต้องไปสับหัวมันอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคนก็บอกว่าสับหัวแล้วบางทีหัวมันกระเด็นนะกระเด็นแล้วมันถ่ายมันเครียดแค้นอ่ะ มันจะกระหัวมันแบบพยายามจะมาหาเราเหมือนกับมันไม่ยอมไปคนเดียวอ่ะมันไม่ยอมตายตัวเดียวอ่ะต้องเอาคนทำมันไปด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยอาจจะเล่าให้เด็กอ่ะอย่าไปทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยให้ทุบมันให้ตีมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นะแต่ป้าพิซี่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนแต่ป้าพิซี่นี่คือกลัว เห็นแล้วนี่คือกลัวเลยอ่ะ มีพิษไม่มีพิษนี่คือกลัวหมด เวลามัน อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ไม่ชอบนะคะ ขนลุก ก็อ๋อลุงคริส เอาอีกไหมเอามี
I'm full. A little bit more, but
อันนี้โอ้แต่อร่อยจริงๆเนาะอร่อยมากๆเลยก็นะคะใครสนใจนะคะกาแฟ Petssy Coffee นะคะตอนนี้เรามีโปรนะคะเป็นมีโปรนะคะ4กล่อง999 บาทพร้อมส่งเลยนะคะแล้วก็โปร5กล่องแถมฟรี1กล่อง 1,299 บาทพร้อมส่งเลยนะคะแฟนทางบ้านสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ Petssy Coffee นะคะ @Petssy Coffee หรือว่าในเพจ Facebook นะคะ Petssy Coffee นะคะแล้วก็เพจ Facebook Petssy Channel นะคะได้หมดเลยนะคะใน Shopee ก็มีนะคะแฟนทางบ้าน ป้าเพชซี่ติดแล้วอะติดกาแฟตัวเองแล้ว อร่อย
Flip.
ยูโอมี
You.
ตอนฉันไม่เอาเข้าปากก็ไม่บอก
I still eat. Mm.
ก็ <laughs> ทุเรศว่ะ ตอนฉันยังไม่เอาอะไรเข้าปาก
Tell me.
ไม่
Maybe.
ไม่ใช่นั่นมันเคี้ยวอยู่ไง <laughs> จะมาดูไม่มี <laughs> ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะแฟนทางบ้านก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายลุงคริสก็จะมานะคะมาเรื่อยๆนะคะแต่จะไม่มาทุกวันแล้วนะคะเพราะว่าลุงคริสตั้งแต่มีเคสมีคนจะมาขออยู่กับเรานะคะส่งเสื้อผ้ามาแล้วก็จะมาขออยู่กับเรากลายเป็นเราแบบว่า ทำคลิปอยู่นี้เลยมันดูเป็นหลอนๆไปเลยยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ